สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม W W E 2K 2 2นะคู่เอกปิดไตภาค 2K 2 2ของช่อง G C C ฮะซีเซ่ชิงแชมป์โลก W W E undisputed ตามรอยคู่ผู้หญิงเลยวินเนอร์เทคอ์นะใครชนะได้สองแชมป์ สีเศร้าแพ้คัดออกฮะ <is> คนแรกแชมป์ยูนิเวอร์ซลท่านมหาจากักรพรรดิซาม,มัวโรแมนเ <Rain 's. S 1> รน มาดูว่าจะตามรอยของจริงไหมได้สองแชมป์ไหมตอนนี้ก็เป็นแชมป์เส้นสีฟ้าอยู่ เทไหมล่ะท่านหัวหน้าเผา่าหัวหน้าแก๊งบัตไลยคนที่สองตึงไม่แพ้กันจาก คลิปศึกที่ผ่านๆมาปราบแก๊งไอเดอะแบ็กพูคอมแบทครับเกือบยกตีเลยเดอะไวเปอร์แ y รนดี้ออตันเออวันนี้พี่ <three. S 1> จะเมาสองแชมป์อ่ะโดเลเจนคินเลอร์นะ วันนี้พี่จะมาสร้างตำนานพี่จเจ้าสองแชมป์ให้หัวหน้าเผา่าเดี๋ยวเองเสร็จข่าแน่นี่เดี๋ยวข้าเอามาอีกเส้น no เมื่อสึกที่แล้วข้าปราบเพื่อนเองมานี่หว่าไอ้อะไรม็อกซลี่อะไรนั่นโดนข้าจับเวี่ยงลงมาจากที่สูงป่านนี้มันนอนซาลาไหนไม่รู้ แม่ <laughs> พูดไปนั่นเดี๋ยววันนี้เจ้าจะมันอยู่บนหลังของข้าข้าจะขี่เส้นเจ้านี่เทไหมล่ะ และคนที่3ผู้ชนะรอยยอลัมโบแบบช็อกโลกเลยมาได้ไงไม่รู้แต่มันชนะไอ้มนุษย์ถั่วโหดมันหาจากเกมฟอร์กายมันก็คือฟอร์กายนั่นเองไอตัวสีชมพูมันเบื่อมงแล้วมันมาล่าแชมป เป็นหนึ่งในแมตช์สี่เศร้าซะด้วยโอ้โหไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้ผมเจ้าจริงครับผมเจ้าแชมป์ไปอวดเพื่อนๆในเกมสู้ตายครับนี่ผมมีหางมาด้วยออและคนสุดท้ายอะ เจ้าของกระเป๋ามันนี่เดอะแบงไอคนนี้ก็โดนบังคับใช้เหมือนกันนะศึกที่ผ่าน,านมามาแวบๆไม่ยอมใช้อันนี้โอกาสสุดท้ายละใชะ้ซะเชมัสเซลติกวอร์รี่เออร์พี่เผือก แมฟังดูแปลกๆเมื่อศึกที่ผ่านๆมานี่แบบมาเหมือนจะแคดอินแต่ก็ไม่แคดอินนะเหมือนมาแย่แลนดี้ออนตันเฉยๆให้เสียวเล่นวันนี้ต้องใช้ ไม่ใช่วันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วจะทิ้งทวนแล้วเว้ยมาคู่เอกจบไตาภาค22วินเนอร์เทคออร์จำดับเบิลยูดับเบิลยูอีอันดิสพิลเลตยูนิเวอร์แซลสี่เศร้าแพ้คัดออกอ่าพร้อมแล้วก็ใส่นัว เชมัาเจอแลนดี้หัวหน้าเผาเจอฟอร์กายเอาเรื่องเอาเชมัาใส่ไอริสเคิร์ดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเอาไปเลยแฮตติกสามทีเน้นๆหลังเดียงเลยพิทตันเออวันนี้เลยจับโยนทิง้งเอาขึ้นมาอีก โหดนักอลโยนทิ้งเอาโกดเลยไม่ได้ฟอ์กายเจอหัวหน้าเผาเลยเหรอโดนแนป์ทีบหน้าออมาทำไมเนี่ยกลับไปล่ามงไปนี่อันนี้จับอิเล็กทริกแชร์ตอนนี้ฟอ์กายโดนหนักอล ไม่น่ามาเลยไม่มาก็ไม่ได้เออเป็นภูชนะลัมเบิลต้องมาใช้สิทธิ์อ่าเชมัสดวลกับโลแมนเลนเล่นงานสก,กัดจุดสก,กัดจุดมาโคโคโคเป็นมะพร้าวเ,เลยอุ้ยโคตรลายอะเชมัด อ๋อแลนดี้บอกเออมันนี่เลยพอดีอย่างนี้เด็ดหัวมันดีดีทีฟอร์กายยืนดูมาผมอยากสู้แล้วโอ้โดนต่อยอุ้ยลาบเลยฟอร์กายเอาแลนดี้ซอยหน้าอยู่คือมันมนี่เลย เอาว่าจอ,อยางมาเด็ดหัวด้วยดีดีดทีเน้นแต่หัวคนโหโหใครออก,กระทืบเลยนี่วันนี้พี่จะโชว์โหดเตะเข้าหน้ายังไงอับพี่ตัน้น เดี๋ยวลากมาก่อนออหาทำเลดีๆเอาจะหลบทำไมโดนโค้ดไลน์เลยจะเสียงหล่อไปไหนวะมาดีดีดทีคืนเออทําเป็นเหมือนกันเวร่รงั้นหรอมาจับเอาดินครับพี่เผือก พี่ตันจับเป็นฟอลล์เวสแลมยังไม่จบหรอกไอ้น้องขล่างนัวอยู่ไปขึ้นไปอ๋อสากัดจูดพี่ตันสากัดจูดเหยียบหัวเธอเอาโกรธเลยกรรมการมาดูไอห,หัวหน้าเผาจับใส่กิโยตินล็อกอยู่ไอฟอร์กายหลับเป้า นิ่งเลยพิกมาโกดเอานับใครครับอ๋อทนได้ฝั่งนี้ทนได้เหมือนกันเอาไว้เริ่มคึกคักแมตชนี้เอา RKO ครับพี่เผือกโดนจับกดหนึ่งสองสามเลยโอ้โโยกระเป๋าแป๊กไปด้วยอะแม่ ไม่ยอมใช้ครับกระเป๋าเมื่อสึกก่อนๆโดนบังคับใช้สุดท้ายแป๊กเลยฮะแอมสมอะพอๆกับของผู้หญิงเลยเบลลี่อะแป๊กตามกันไปอตอนนี้เหลือสามคนนะแลนดี้ยังอยู่โรมันเลนก็ยังอยู่แชมป์ลัมเบิลก็ยังอยู่นะ ยืนดูครับโลมันเลนเอาเลยเต็มที่อ๋อฟอกายโชว์โหดเหรอเอาโดนอีกแล้ว <c oughs> กิโยตินล็อกโอ้ยอมเปล่ากลับไปล่ามงเถอะปล่อยครับสงสารพี่ตันเข้าข้างหลังเลยพี่ชอบเข้าข้างหลังเนาะมาจะแบก เอาไปดีกับเชือกเอาซออครับเอาเนกเบเกอร์โตทันควันมันนี่เลยต่อยเอาแทงเข่าสิวะจะเป็นฟอนโลเวสแลมไอฟอกายเอาอน,นี่รู้ทันเว้ยมันนี่เลยมาจะค k o เอาโดน ซาแรมดือด้อๆอุ้ยฟอร์กายเริ่มจริงจังเว้อ่าเส้นสามเอานี่โดนลบอ่ะคล้องตัวไหลกระแทกเอาไว้สู้สู้อยู่นี่โยนทิ้งจริงจังแล้วมาใส่เบฮักเลยนี่กอดหน่อย,อยขอกอดหน่อยครับ กดเลยพีตานบอกอ้ยช่วยหน่อยโรมันเฮ้ยยืนดูทำไมอ่ะปล่อยก็ได้สงสารซัรที่ไหนล่ะผมจะจับโกดนับหนึ่งสองได้แค่สองจะร้องไห้โดนโค้ดไลน์ไอ้นี่เนมาขอขย้ำต่อนี่ฉลาดะนะหัวหน้าเผ่า เอาโดนพิกต่อยสับสอกใส่เดือดเว้ยจะลุกไปไหนเราเน็กเบเกอร,ร์ก่อนมาเอาไปอีกเน็กเบเกอร์สองเกอร์แล้วจับอุ้มเอาไปอาดเทิร์นบัคเกอร์โยนทิ้งไป ไอ้ฟอกายขึ้นมานี่เลยเจาะยางเราจะดีดทีโดนเสยซะเองอ่อฟอกายมีทีเด็ดเปล่าเอาฝังนี้อู้อ่าชาร์จพลังแล้ววิ่งมาซูปเปอร์แมนพันหน้าทิมไปเลยกดฟอกายตุยครับ กับเกมมึงซะ <laughs> แม่มาสองคนสุดท้ายครับแชมป์ทั้งคู่แต่จะมีคนเดียวที่ได้แชมป์สองเส้นเอาโค้ดไลน์พิตันเอาเว้ยได้ลุน้นอาเคเอาโดนซาแรมแล้วก็ชาร์จเลยอุย้ยมานี่เลย อีโยตีนล็อกค,ครับวันนี้ไม่เน้นสเป,ปียโอ้ยแดนดี้ยอมแพ้ครับหัวหน้าเผ่าตามรอยของจริงเลยวะ่ะแกล้งไหมละ่ะ <The champion. S 1> นี่ของจริงเป็นยังไงในเกมก็เป็นอย่างนั้นทูเบลไปเลยสองแชมป์ครับพี่น้อง ป็นไงล่ะท่านมหาจักรพรรดิสามหัวโรแมนเลนแชมป์ดับบนยูดับบยูอีอันดิสตร์ส่งท้ายภาค22แบบโหดๆนี่โหดไม่ล่ะ